สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้คลิปนี้รีบมาดูนะครับ เนื่องจากว่าราคานี้เหลืออยู่แค่คันเดียวแล้วสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกพันหนึ่งร้อย นะครับ แกะโครงสร้างให้ดูเหมือนเดิมนะครับ แกะโครงสร้างให้ดูเหมือนเดิมรอบคันเลย แล้วก็คันนี้บอกเลยว่ารถเข้ามาเนี่ยบอดี้สวยมาก แทบไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับ มีในส่วนที่ต้องเก็บงานอยู่นิดเดียว แล้วก็ในคลิปเนี่ยผมจะแจ้งให้ทราบเลยว่าตรงไหนที่ผมเอาไปเก็บงานมา โอเคไหมฮะ อ่า คันนี้ใครสนใจนะ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกพันหนึ่งร้อย นะครับ รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสมือสองนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะ มารีวิวคำเรียกร้องจากชัยภูมินะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ดูสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แสนหก คันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกพันหนึ่งร้อย นะครับ รถยังปรับสภาพไม่ค่อยเสร็จดีนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าคันนี้เข้ามานะครับ เรามีการทำอะไรไปบ้างนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้บอดี้สวยมากนะครับ แรกรับเข้ามาเนี่ยแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะครับ คันนี้แทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านใน มีตำหนิมาแค่นิดเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังจัดการให้อยู่นะครับ วันนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัว หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเนี่ย กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับ คันนี้เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอทัชสกรีนมีมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาดูวนดูบอดี้รอบๆนิดนึงนะครับ ใครมองหาอยู่ราคานี้ตอนนี้ผมมีแค่คันเดียวนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน มีคันเดียวคันนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับ อ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยแปะเบอร์ไว้ให้แล้ว หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้เบอร์ผมแอดไลน์ได้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่ะ โทรมาได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าหก สามหกสองห้า มาดูด้านหน้ากันหน่อยสำหรับคันนี้ไฟหน้าใสๆ ไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ รวมถึงไฟหรี่ เป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างไฟ Daytime Running Light ก็มีมาให้ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดีไซน์กันชนด้านหน้า เดี๋ยวให้ดูบอดี้สีนิดนึงดีกว่านะครับ สำหรับฝากระโปรงด้านหน้าสวยมาก สายปิ๊งเลยนะครับ สำหรับคันนี้สายปิ๊งเลย แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบอดี้ด้วยนะครับ โครงสร้างเป็นยังไงสำหรับคันนี้ มาดูล้อยางกันก่อนนะครับ มาดูล้อยางกันก่อน ตัวล้อเนี่ยจะเป็นสีเทาๆนะฮะอ่ะท่านผู้ชม สีเทาๆนิดนึงแบบนี้ แต่ว่าตำหนินะครับ ก็จะมีรอยเบียดมาแบบนี้นะครับ ตามการใช้งาน เดี๋ยวตรงนี้ผมขัดให้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ปิ๊ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็แจ้งให้ทราบก่อนว่าล้อแม็กมีรอยเบียดมาแบบนี้ประมาณหนึ่งนะครับ ตัวล้อเนี่ยรัดมาเป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ พร้อมใช้เลย โครงสร้างข้างในหายห่วงได้เลยนะครับ รอยแต้ม คิว ซี ยังอยู่แบบนี้นะครับ จากโรงงาน แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับ ดูได้เลย รอยซิลิโคน รอยแต้มต่างๆนะครับ เดิมจากโรงงานอยู่ครบแบบนี้ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ปรับพับไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกเนี่ยทุกบานไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเปลี่ยนนะครับ เป็นของ Toyota เดิมเลยทุกบานแบบนี้รอบคัน เดิมรอบคันแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็น acoustic glass เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ จะมีสัญลักษณ์หูฟังอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของการเก็บเสียงได้ดีขึ้นนะครับสำหรับกระจกที่เป็น acoustic glass แบบนี้นะฮะอ่ะมาดูเลยนะครับ กระจกแท้เดิมแน่นอนทุกบานแบบนี้นะครับ สบายใจได้ ตัวกันศาสตร์แท้เดิมมีมาให้นะครับ รอบคัน กันศาสตร์แท้เดิมมีมาให้รอบคัน แล้วก็ภายในเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะพาไปดูภายในนะฮะสำหรับคันนี้ก็สวยมากคันนี้นะครับอ่ะมาถึงส่วนที่ผมจะแจ้งให้ทราบแล้วนะครับสำหรับคันนี้มาที่มีตำหนิเลยนะครับ ที่ต้องเอาไปเก็บงานนั่นก็คือแผงมือเปิดประตูตรงนี้นะครับ มันมีร่องรอยค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยถอดออกไปทำสีให้ใหม่นะครับ เป็นสีดำเป็น no black นะครับ ก็คือทำแบบเหมือนเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ภาพรวมหลักๆนะครับ body ไม่มีปัญหาอะไรสีสวยมากคันนี้ ก็มีแค่มือเปิดประตูตรงนี้เท่านั้นที่มีร่องรอยขีดข่วนก็เลยแกะออกไปนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จนะฮะภาพรวมประมาณนี้มาดูโครงสร้างกันดีกว่า ตรงนี้สำคัญกว่า รอยสปอตนะครับ สวยๆชัดๆแบบนี้ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมพาดูรอบคันเลย มาดูหัวน็อตแก้มกันหน่อย หัวน็อตแก้มไม่เคยแกะนะครับ ด้านหน้านะฮะหัวน็อตแก้มไม่เคยแกะ แล้วก็แผ่นเพจนะครับ ตรงนี้แท้เดิมโรงงานนะครับ รหัสเครื่องนะครับ เลขตัวถังแล้วก็ปีผลิตนะครับ ปี สิบเก้าอ่าตรงรุ่นตรงปีนะครับ แผ่นเพจเดิม หัวน็อตฝั่งเสาบีสวยๆแบบนี้ ไม่มีรอยการขันไขงัดแงะแกะเกาเลยนะฮะใสมาก ใสมาก มา เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อ คันนี้อย่างที่ผมแจ้งไปเหลือแค่ตัวมือเปิดประตูพวกนี้นะครับ กลับมาวันนี้พร้อมส่งมอบเลยสำหรับคันนี้ใครสนใจโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาดูรอยสปอตกันต่อ สวยๆ ชัดๆแบบนี้นะครับ สวยๆ ชัดๆแบบนี้รอยสปอต เชื่อว่าหลังจากพี่ๆได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ รถก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะฮะมือเปิดประตูก็น่าจะมาเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผม on คลิปนี้ไป ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยราคานี้ ตอนนี้เหลืออยู่แค่คันเดียวนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่าพี่ๆโครงสร้างตรงนี้ผมแจ้งทุกคลิปนะครับ ไม่ดูไม่ได้เลยจะเป็นรอยคีบของ robot นะครับในการคีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสีนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆไปดูที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ มีการทำสีทับไปแล้วนะ สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าอาจจะโดนอุบัติเหตุมาหนักมา เลยต้องทำสีที่ตัว body นะครับ แต่ว่าแบบนี้คือเดิมโรงงานแน่นอนนะฮะใครอยากได้รถเกรด A โทรมาหาผมได้เลยนะครับเกรด A แบบนี้ผมมีให้ทุกคัน นะครับสวยๆแบบนี้อ่ะมาดูโครงสร้างล้อหลังกันหน่อยล้อยางสเปคเดียวกับล้อหน้าเลยแล้วก็ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูด้านในกันหน่อยนะครับตัวโช้คนะฮะไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับไม่มีรอยของของเหลวไหลเยิ้มแต่อย่างใดโครงสร้างด้านในสวยงามเลย อ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายกันหน่อยไฟท้ายเนี่ยได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับกล้องถอยมีมาให้เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้เดี๋ยวมุดไปดูด้านล่างสักนิดนึงดีกว่า ดูช่วงล่างกันหน่อยเป็นไงมั่งนะครับอ่ะ โช้คสปริงนะครับรอย คิว ซี ยังอยู่ สวยๆเลยนะครับสำหรับช่วงล่างสวยมาก หม้อพักกลางหม้อพักปลาย header อยู่ครบนะครับคันนี้ อ่ะบั้นท้ายภาพรวมสวยงามนะครับ body ก็น่าจะเห็นสีสันกันแล้วนะครับน่าจะเห็นสีสันกันแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูโครงสร้างด้าน ฝากระโปรงท้ายกันหน่อยนะครับจะได้ดูพื้นที่เก็บสัมภาระแล้วก็โครงสร้างไปด้วยเลยนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับด้านหลังก็มี สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่นะครับไล่ฝ้าใช้งานได้ปกติ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็เก็บของได้ประมาณนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันดีกว่าสำหรับฝาท้ายนะครับหัวน็อตใสๆแบบนี้นะครับพี่ๆ หัวน็อตนะครับเห็นไหมเอ่ยอ่ะแบบนี้ นะครับ ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ซิลิโคนนะพี่ๆนะ นิ่มจิกเข้าแบบนี้ นะครับฝาท้ายฝาเดิมนะฮะโครงสร้างด้านหลัง โครงสร้างด้านหลัง เนียนสวย นะครับสปอตรอยเชื่อมต่างๆ เนียนสวยเดิมโรงงานเลยนะครับอ่ะด้านหลัง แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับรอยสปอตรอยต่อต่างๆสวยงามชัดเจนนะครับของคันด้านในมาดูด้านล่างกันหน่อยนะครับตรงนี้ผมมีมาให้ครบเลยนะยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับแล้วก็จะให้ดูตรงนี้นะครับรอยทางมะพร้าวอ่าเป็นรอยแต้มเดิมโรงงานโตโยต้าเขาเลยนะครับถ้ารถมีการโดนชนท้ายหนักมานะฮะตรงนี้ถ้ามีการทำสีเกิดขึ้นเนี่ยจะไม่เป็นสีเปลือกไข่แบบนี้แล้วนะครับ อ่าโครงสร้างด้านหลัง ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อยดีกว่านะครับ ก่อนจะไปดูภายในเดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับต้องดูสองฝั่งนะรอยคีบนะครับคีบ robot แบบนี้เห็นไหมฮะเมื่อสักครู่นี้ผมแจ้งไปแล้วนะครับในส่วนของฝั่งนู้นเนาะพอมาฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับเพราะว่า robot จะคีบนะครับคีบตัวถังแบบนี้สองข้างเลยในการคีบตัวถังตัวนี้ไปจุ่มในบ่อสีนะครับตรงนี้ก็เลยจะไม่ติดสีนั่นเองอ่าแบบนี้โครงสร้างเกรด A แน่นอนนะครับรับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับอ่ะเบาะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับภายในค่อนข้างคุมโทนเลยแล้วก็มีการเดินด้าย stitching สีขาวมาแบบนี้ นะครับภายในสะอาดสะอ้านน่านั่งมาก กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้สองตำแหน่งนะครับด้านหลังเก็บของได้ อึ๊บอ่ะเดี๋ยวมาดู ด้านหน้าสักหน่อยดีกว่า ดูด้านหน้าสักหน่อย สติกเกอร์ลมยางยังอยู่นะครับพี่ๆนะสติกเกอร์ลมยางยังอยู่อยู่ครบเลยโครงสร้างสวยมากคันนี้อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถสักนิดนึงดีกว่า เบาะหนังสีดำนะครับ ขอย้ำอีกทีนึงคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะ ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูตรงนี้หน่อยมีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานกันบ้างนะครับ Traction Control มีมาให้ พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า กุญแจรีโมทแบบเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยสามก้าน ท้ายตัดนิดนึงนะครับ ท้ายตัดนิดนึง ด้านซ้ายเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคลื่นวิทยุผ่านพวงมาลัยได้เลย นะฮะ ตัวหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้แล้ว แท้เดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล้องถอยหลังนิดนึงนะครับ อ่ะ กล้องถอยหลัง ชัดเจนใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง เซ็นเซอร์ถอยก็มีมาให้ ตัวแอร์ได้มาเป็นแบบออโต้ นะครับ แอร์ออโต้ power outlet มีมาให้ตรงนี้นะครับ ฐานเกียร์ก็เป็นสีดำเป็น no back นะครับ เกียร์เป็นแบบขั้นบันได เบรกมือ เป็นแบบก้านยกที่พักแขนมีมาให้ มาดูเบาะด้านหน้ากันหน่อย ภาพรวมสวยมากนะครับ เบาะเนี่ยเดี๋ยวผมถอดสปาให้อีกรอบนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจัดการภายในให้อีกรอบนึงสวยงามแน่นอนนะครับ ตอนนี้พามาดูภาพรวมก่อนนะฮะ เอกสารเอกสารอ่ะชุดเครื่องมือมีมาให้ครบเลยแบบนี้นะครับ ในซองนี้มีมาให้ แล้วก็ตัวรีโมทของหน้าจอทัชสกรีน ผมก็มีมาให้ครบเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า สำหรับคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคานี้บอกเลยตอนนี้เหลืออยู่แค่คันเดียว ถ้าพี่มาช้ากว่านี้อาจจะต้องไปที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น แล้วนะครับ มา เปิดฝากระโปรงหน้ามาเรียบร้อยนะครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาเรื่องเลยนะครับ ห้องเครื่องแห้งสวยมาก เดี๋ยวมาไล่เรียงดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับ ฝาหน้าเป็นยังไงกันบ้าง หัวน็อตใสๆแบบนี้นะครับ ซอกด้านใน อ่า ซอกด้านใน เบ้าโช้คนะครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ให้เห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหัวน็อตต่างๆนะครับ ที่แก้มด้านข้างไม่มีแกะเลยนะครับ ใหม่มาก คานด้านหน้า สวยๆนะครับ ไม่มีบิด ไม่มีเบี้ยว ไม่มีงัด ไม่มีดึง ทั้งสองข้างนะครับ คานซ้ายคานขวา สวยๆนะครับ หัวน็อตแบบนี้นะ อ่า ไล่เรียงกันไปเลย จนถึงด้านในเลยนะครับ อ่า สบายใจได้นะครับ สวยๆเลย ฝากระโปรงหน้า ห้องเครื่องเดิน smooth มากนะครับ รอบเดินเบาอยู่ที่ แปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ถือว่าเป็นอัตราค่าเฉลี่ยปกติเลยมาตรฐานทั่วไปนะครับ อ่ะ ใครสนใจคันนี้ผมฝากไว้ด้วยโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับ โทรหาผมได้เลยหรือว่า add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกัน Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกพันหนึ่งร้อย นะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวมีรถเด็ดๆ สวยๆ มาอัปเดตให้ได้รับชมกันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ